โอเคครับโซนแรกกำลังจะหมดแล้วนะครับมีบางคนสละสิทธิ์ไม่ขึ้นไปถ่ายด้วย
ดีเราได้สองรูปเลยเราได้สองรูป
เพราะวา
<laughs> ช่อบชอบ
แค่เห็นแกงก็ดีใจแล้ว ดีไหมล่ะที่เหลือสละสิทธิ์ใช่ไหมสละสิทธิ์ใช่ไหม ไม่ค่ะด้วยนะครับใครมาครั้งแรกบ้างเหมือนเห็นแถวๆนี้ครั้งแรกบ้างครั้งแรก มีใครใกล้ๆไหมครับตรงนี้ครั้งแรกมีไหม ไม่กล้าพอถามว่าใครครั้งแรกไม่กล้ายกมือแล้วตอนนี้ มาครั้งแรกใช่ไหมคะชอบไหมคะเห็นไหมอยู่ไกลขนาดที่ไม่กล้าไปครับกลัวเหยียบเท้านะครับ เดินไปหาได้ไหมเดินไปหาเดินไปหาขออนุญาตนะครับถ้าเหยียบเท้าใครก็ถือว่าเป็นเวรเป็นกรรมนะครับของแต่ละคน โอเค คนละหนึ่งช็อตนะครับอย่าลุมแกงส้มนะครับถึงแม้จะมาสองคนก็ตามนะครับ เอาพี่จะไปไหนเนี่ยอ๋อพี่จะเดินมาสัมภาษณ์ไงโอ้ถามพี่ใหญ่เลยพี่จะไปไหนเนาะพี่ก็เดินลำบากมากเลยพี่วอ
จ๋า
เราอยู่นี่เธอใส่แว่นจะขายลอตเตอรี่หรือเปล่า
ไม่จ้า
โอเคสวัสดีค่ะยืนค่ะอันนี้ยืนแล้วใช่ไหมคะ อุ้ยชอบกินทุเรียนเหรอคะอยู่ตรงกลางเนี่ยทุเรียนเต็มเลยเดี๋ยววันนี้กินแกงส้มเนาะโอเคครับชื่อน้องอะไรคะ
ผักกาดค่ะ
ผักกาดปรบมือต้อนรับผักกาดนะครับมาครั้งแรกเป็นตัวแทนนะครับนี่เลยแล้วจะมีครั้งต่อไปไหม มีเนาะวันนี้มาครั้งแรกรู้สึกยังไงบ้างครับที่บังคับอยู่นะที่หยิกอยู่ข้างหลังเลยนะ
มี
ก็ดีใจค่ะเพราะว่าติดตามพี่แกงนานแล้วค่ะ
ชอบอะไรของพี่แกงครับอย่าบอกเป็นอวัยวะนะครับบอกเป็นความชอบนะฮะ
ก็พี่แกงน่ารักพี่แกงแบบร้องเพลงเพราะดูดีงาม
โอ้ ปรบมือให้กับผักกาดด้วยครับ นั่งสิครับนั่งครับหมดเวลาแล้วครับโอเค
ตอนนี้ยังอยู่โซนหนึ่งอยู่ใช่ไหมครับพี่แชมป์
ใช่โซนหนึ่งยังไม่หมดเลยครับเดี๋ยวรอแป๊บนึง
โซนสองเตรียมตัวนะ
ขออนุญาตนะครับโอเค เป็นไงบ้างครับเรามาถามแฟนคลับแกงส้มฝั่งพี่ผู้ชายด้วยดีกว่าชื่ออะไรครับ
ชื่อบอสครับ
บอสนะครับปรบมือให้กับพี่บอสเลยนะลุกขึ้นมาพี่บอส
เย้
ปีที่แล้วก็มาใช่ไหม นะครับพี่บอส เดี๋ยวแป๊บนึง อยากถามเขาพี่บอสโอเคเป็นแฟนคลับแกงส้มมากี่ปีแล้วครับในฐานะของน้องที่เพิ่งมาครั้งแรกจะได้ฟังแล้วเนาะ กี่ปีแล้วครับ
5 ปีครับ
25 ปีเหรอครับตั้งแต่เกิดเลยเหรอครับ5 ปีชอบอะไรในตัวแกงส้มครับเหมือนเดิมครับห้ามตอบอวัยวะครับ
ก็ร้องเพลงเพราะครับแล้วก็หล่อด้วย
นี่เลยนะครับแล้ววันนี้มาในงานปีนี้เป็นยังไงบ้างรู้สึกไงบ้างทำไมต้องทำหน้ารังเกียจพี่ขนาดนี้นะครับตอบทีนึงได้ไหม โอเค รู้สึกไงบ้างกับวันนี้ครับ
ก็สนุกอบอุ่นเหมือนปีที่แล้วอะครับ
ให้มีอีกไหมอยากให้มีไปถึง10 ปี20 ปีแกงส้มอย่างนี้มาไหวไหมไม่ใช่หมายถึงพี่ โอ
เนี่ยต้องถามแม่แล้ว
อ๋อคุณแม่มาเหรอคุณแม่มาด้วยเหรอครับปรบมือกับคุณแม่น้องบอสเลยครับโอ้โห คุณแม่มานี่มานี่บอสนั่งลงไปเลยครับ คุณแม่เดินออกมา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  มาไม่นิดนึงนิดนึงอยากคุยโอ้โหนี่ถ้าไม่บอกว่าเป็นแม่ไม่รู้เลยนะเนี่ยปรบมือให้คุณแม่เลยแล้ว คุณแม่ลงมายืนสวยๆพร้อมกันหนึ่งสามจิกเท้าครับ คุณแม่ชื่ออะไรครับ
โอ้ค่ะ
แม่หงนะครับระหว่างสัมภาษณ์แม่หงแถวแรกของ B ครับแถว B ของกลุ่มนี้ครับลุกเลยครับลุกเลยครับลุกเลยครับไปต่อแถวเลยครับ สัมภาษณ์แม่ไปด้วยคุณแม่ทำไมถึงชอบแกงลูกบังคับหรือแม่บังคับลูกหรือยังไงครับ
แม่บังคับลูก
ก็คือคุณแม่ขึ้นมาอยู่บนแท่นบนโพเดียมของผมก่อนเห็นไหมเรามีเวทีของเราเพื่อนจะได้มองเห็นด้วยอ๋อแม่ชอบอยู่แล้วก็คือพาลูกมาชอบด้วยนะครับชอบอะไรในตัวแกงส้มครับ
ชอบน้องเป็นคนดีแล้วก็ร้องเพลงเพราะ
อ๋อแกงส้มเป็นคนดีใช่ไหมฮะ เป็นคนดีเนาะ
ดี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 
ดีนะครับโอเค โอ้ขอโทษ
น้องก็ตอบน้องกำลังทำภารกิจอยู่ก็ตอบให้
ใช่สิพี่วอเป็นสะใภ้แล้วนี่พี่วอเป็นแฟนของคุณทีมแล้ว
อารมณ์แบบว่าเหมือนแจกของชำร่วยแบบ
แม่ครับแล้ว
คือไม่เกี่ยวกับเขาเลยเนี่ยมายืนเนี่ย
กลับมาถามต่อพี่วอถามแม่ต่อ
ครับ
แม่มากี่ครั้งแล้วครับงานของแกงส้ม
สี่ครั้ง
โหก็คือรวมครั้งนี้ด้วยไหมหรือว่า ครั้งที่4ครั้งแรกไม่ได้มานะครับยังไงก็ครั้งหน้ามีโอกาสมากันอีกแล้วแม่เนาะโอเคมีใครบ้างครับมีบอสแล้วก็ น้องสาวโอ้แม่ได้ลูกเอาทั้งลูกสองคนมาหมดเลย ใครคนนึงไม่ได้มาโอเคปรบมือกับคุณแม่ด้วยครับขอบคุณครับ มาด้านนี้มั่งไม่มีใครกล้าบอกแม่เลย
ตอนนี้เราเข้าโซน แชมป์พี่แชมป์ตอนนี้เราเข้าโซนที่2แล้วโซนที่3ใจเย็นๆนะโซนที่ 2กำลังทำนะจ๊ะ
ใช่ตอนที่สองลุกเลยครับลุกเลยลุกเลยตามใจชอบไปต่อแถวเลยครับ ลุกได้เลยค่ะ ส่วนมือถือที่วางไลฟ์อยู่ไม่ต้องห่วงครับหายแน่ๆหายแน่
เก็บดีๆเดี๋ยวหลงไว้ในห้องน้ำอย่างพี่วอนะ
ของพี่วอนี่หลงจนแบบหล่นจนโดนแม็กพกเนี่ยพลิกไปหมดเลยนะฮะ อ่ะฝั่งนี้บ้างดีกว่าฝั่งนี้มีใครมาครั้งแรกบ้างครับโทษนะครับโอเคอ่ะเอาด้านหลังก่อนดีกว่าด้านหลังพี่มายืนตรงนี้เลยครับนี่ สวัสดีครับชื่อพี่อะไรครับ
โสค่ะ
พี่โสนะครับชื่อเหมือนผมเลยคล้องจองกันเลยโสโครก เห็นไหม ไม่ดีเราไม่ดีโอเคพี่โสครับใครหัวเราะ หัวเราะทำไม <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นพี่โสมาครั้งแรกใครชวนมาหรือว่าทำไมถึงเหตุผลถึงมา
จริงๆลูกอยากมาเขาเป็นแฟนคลับแกงส้มเขาก็บอกว่าอยากมาก็เลยพาเขามาก็เลยมาด้วย
อ๋อ ลูกสาวคนไหนครับคนนี้เหรอครับลูกสาวอ๋อเด็กคนนั้นนั่นเองชมพู่ใช่ไหมครับคือลูกของแม่ชมพู่เป็นลูกของคุณแม่หรือเปล่าครับ ไม่คุณแป๊บนึงพอบอกว่าชมพู่เป็นลูกแม่แม่ทำหน้าร้องไห้ แม่ร้องไห้ร้องไห้หนักมาก <laughs> แล้ววันนี้มากับคุณลูกชอบแกงส้มยังไงปีหน้าถ้ามีมาอีกนะครับแม่ลูกสาวคือคนนี้ใช่ไหมครับที่หัวเราะพี่เมื่อกี้โอเคตบให้กับคุณแม่น่ารักด้วยครับแล้วใครมาเกิน2ครั้งบ้างมีใครมา4 ปีบ้างแถวนี้ผมดูจากรูปจากหน้าน่าจะใช่นะครับมาออกมาเลยครับพี่ออกมาเลยครับเราจำได้ว่าปีที่แล้วมีคนหนึ่งที่แกงส้มบอกว่าชอบแบบให้ผมทำท่าน่ารักอ่ะใครนะอยากรู้จังเลย จำหน้าไม่ได้เพราะทุกคนใส่เสื้อขาวเหมือนกันหมดเลย <laughs> มันไม่แตกต่างเลยนิดนึงครับพี่โอ้ยใส่เสื้อปีที่แล้วด้วยนี่ไม่ได้ซักเลยสิ <laughs> ชื่อพี่อะไรครับพี่โทษทีครับ พี่เดียนะครับชื่อเต็มว่าเรนเดียใช่ไหม เดียน่า เหมือนผมเลยผมชื่อเลียน่า น่ารักเดียน่ารักโอเคพี่เดียครับ เป็นแฟนคลับแกงส้มแล้วก็มา4 ปีแล้ว นะครับทำไมถึงชอบในตัวแกงส้มครับถอยมานิดนึงพี่เพราะใกล้มากน่าจะอยากเวลาลงคลิปมันดูไม่ดีนะครับหน้าแชมป์นี่แหละต้องหลบมานิดนึงโอเคทำไมถึงชอบเขาครับ
ไม่รู้อ่ะ
ไม่มีเหตุผลเลยเหรอ
ไม่ service อะไรเลยอ่ะ
ไม่ service แต่ชอบน่ารักไหมแกงส้มน่ารักไหมน่ารักไหมครับน่ารักอย่างนี้นี่เองถึงได้ชอบใช่ไหมถ้า service จะไม่ต่างเลยใช่ไหมโอเคตบมือให้กับพี่เดียด้วยครับขอบคุณครับด้านหน้ามา
ตอนนี้เราอยู่โซนที่2นะครับถ่ายท้ายแถวหลังๆนู้นเลยเดี๋ยวโซน3อีกแป๊บหนึ่งนะครับ
ได้ครับสวัสดีครับแกอันนี้แฟนอ๋อไม่ใช่แฟนคลับแกงส้มสวัสดีครับคุณแม่ครับ
นั่นคุณแม่นั่นคุณแม่
เห็นแม่ทีไรเราชอบสีผมแม่ทุกครั้งเลยนะเราชอบมากกว่าลูกอีกนะเราชอบทรงผมแม่มากอ่ะฝั่งนี้ คนนี้เลยดีกว่ามาลุกเลยครับอ๋อคนนี้ใช่ไหมที่บอกให้แกงส้มทำท่าน่ารักน่ารักป่ะครับปีที่แล้วใช่ไหม ใช่ไหมฮะ <laughs> มานี่เลยครับ นี่เลยครับยืนตรงนี้เลยครับแล้วเอาดอกหญ้ามาด้วยใช่ไหมครับเอาไปผัดดอกแครในค่ำคืนนี้ ชื่อพี่อะไรครับถอยหลังมานิดนึงพี่ยืนชิดกลาง
ชื่อนา
พี่นานะครับพี่นาเป็นแฟนคลับแกงส้มมาร่วม meeting อย่างเงี้ยมากี่ปีแล้วครับ
5 ปีเข้าปีที่ 6
เข้าปีที่6อ๋อพี่นายืนตรงนี้ครับยืนตรงนี้ครับ <laughs> ตรงนี้สว่างสว่างเพื่อนจะได้เห็นนะจำไว้นะครับนี่คือพี่นานะครับไม่ใช่ชมพู่อารยานะฮะโอเค พี่นาครับแล้วชอบอะไรในตัวแกงส้มที่สุดทำไมถึงมาเลือก เป็นหนึ่งในศิลปินที่เราชื่นชอบ
น้องเป็นคนน่ารักแล้วก็ร้องเพลงเก่งแล้วก็มี เล่นอะไรก็เก่งทุกอย่างก็เลย ได้รับแฟนคลับมีหลายปีหลายปีแล้ว
หมายถึงว่ามีหลายๆส่วนที่เขาน่ารักก็เลยทำให้เราชอบใช่ไหมครับแล้ววันนี้พี่นามากับใครหรือมาเดี่ยวเลยมาคนเดียวเลยมาจากที่ไหนครับพักอยู่แถวไหน
แยกเกษตรนวมินทร์
ใกล้ๆตรงนี้เองเนาะโอเคตบมือให้กับพี่นาด้วยครับ เชิญครับก็เดี๋ยวตอนนี้ สิ่งสำคัญไม่ใช่การเตรียมของนะครับหน้ามันหรือเปล่า <laughs> ตบเลยครับตบไปเลยตอนนี้ตบให้เต็มที่เลยเพราะอะไรรู้ไหม หนึ่งเนี่ยเราอาจจะแต่งหน้าไปแล้วใช่ไหมครับแต่ระหว่างที่เรารอเราตื่นเต้นไงโอ้ยผุดผุดผุดมาเลยใช่ไหม นี่เลยบางทีอาจจะไม่
นะทุกคนพี่แชมป์สุดยอดบอกเลยนะฮะแบบทุกคนแบบว่าทำตามเวลามากชึบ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 ให้ของขวัญเสร็จปุ๊บเอาของขวัญไปให้กับเจ้าหน้าที่เลยนะครับน่ารักมาก
ยังไงครับ แล้วก็มีพี่ๆสื่อมาด้วยนะครับนี่เลยครับไม่ว่าจะเป็นคุณถาปนวยคุณสรยุ้ยนะฮะมาครบเลยนะฮะยืนเรียงไหลเลย
ไม่ ไม่ใช่เอาว่าถ่ายรูปเป็นเพื่อนเขา
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ศิลปินช่อง3ใช่ไหมฮะ <laughs> ถ่ายรูปเลย
นี่กลัวหนูกลัวหนูหนูถ่ายรูปพี่แกงอยู่
มาครบมาครบ อ่ะ
นะฮะมอบของขวัญถ่ายรูปเอาของขวัญกลับไปให้กับเจ้าหน้าที่ด้านข้างนี้เลยนะครับผมถ้าเกิดเป็นแก้วเป็นเงินอะไรอย่างเงี้ยบอกด้วยนะว่ามันคืออะไรเรากลัวแตก
ฝั่งนี้นะครับ อ่ะ โอเค ระหว่างนี้ถ่ายรูปกับมาร์คไปเลยแล้วปล่อยให้ฟิลนั่งเล่นไปคนเดียวปล่อยฟิลเหงาเหงาไปเลยปล่อยไปเลยถึงแม้จะเดินไปแล้วฟิลถ่ายรูปหน่อยค่ะไม่ใช่ค่ะถ่ายรูปพี่กับมาร์คให้หน่อยค่ะ อุ้ยต้องเรียกฟิลด้วยเห็นไหม เห็นไหมฮะ ซึ่งตอนถ่ายมาร์คก็ได้ทำการ crop หน้าฟิลออกไปแล้วเรียบร้อยนะ น่ารักนะครับถ่ายรูปไปเลยครับตอนนี้ถ่ายไปเลยนะครับ บรรยากาศแบบนี้นะครับไม่ได้มีบ่อยเนาะบางทีแต่ละ meeting ที่จะต้องมาจัดเพื่อรวมตัวเนี่ยไม่ใช่แค่คิวของศิลปินอย่างเดียวนะครับคิวสถานที่หรือแม้แต่กระทั่งคิวของแฟนคลับเองว่าจะว่างกันเมื่อไหร่
แชมป์บางคนเก่งรีบเกินแบบบางทีก็ไม่ต้องรีบเกินขนาดนั้นอยากได้รูปสวยๆก็เก่งนิดนึง
เก๊กก่อนเก๊กก่อน
เก่งก่อน5 4 3แอะนิดนึงนะ บางคนรีบเดี๋ยวรูปไม่สวยนะครับผม
แล้วก็ใครถ่ายรูปด้วยมือถือเองกับน้องๆนะครับดูแสงให้น้องๆด้วยนะครับบางครั้งน้องหน้ามืดไปแล้วนะครับก็ยังถ่ายอยู่นะครับดูด้วยนะครับดูด้วยนะอย่าเอาแค่ตัวเองรอดนะครับเอาคนอื่นเขารอดด้วยนะฮะตอนนี้มาร์คโดนลุมถ่ายอยู่นะครับซึ่งฟิลสบายสบายเนาะสบายสบายเนาะซึ่งน้องคนนี้ถ่ายฟิลมา30รูปแล้วก็ยังถ่ายอยู่คนเดียวนะฮะ เฮ้ยเซลฟี่กับแชมป์เหรอแล้วมุมที่ถ่ายคือหน้ามืดหน้าก็ยัง healthy เนาะด้านนี้พี่วันมาด้านนี้มาด้านนี้โอเคขออนุญาตถ่ายรูปนิดนึงนะฮะ แท็กมาด้วยนะบังคับนะบังคับโอเคด้านนี้ครับด้านนี้ด้านนี้โอเค พี่วันนะครับเป็นแฟนคลับแกงส้มมานานแล้วก็มาสายด้วยนะฮะคนนี้นะฮะ
แถวโซน2ใกล้จะหมดแล้วนะครับผมโซน3เตรียมตัวนะแถวแรกเตรียมตัวนะครับ เดี๋ยวโซน2เสร็จปุ๊บโซน3ต่อเลยนะฮะ
โซน2ที่นั่งอยู่อย่าเวียนนะครับ <laughs> เราไม่รู้คือเอาตรงเราไม่รู้ว่ามันเวียนนะครับด้านหลังสุดได้ถ่ายอ๋อเรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนคุณพ่อใช่ไหมครับมองไม่ออกแล้วเป็นเพื่อนคุณพ่อนะครับไม่ใช่อะไรนะครับ มันมืดนะฮะผมมองไม่ออกจริงๆอะไรคะเสร็จแล้วจะไปยุ่งกับเพื่อนแถวอื่นค่ะอ๋อเสร็จแล้วใช่ไหมคะโอเคแถวนี้มีใครยังไม่ได้ถ่ายบ้างครับ บอสถ่ายยังครับไปถ่ายกับพี่ไหม โสดไหมโสดไหม ไม่โสดใช่ไหมครับไม่เป็นไรแฟนไม่รู้ นะครับโอเคอ่ะแถวต่อไป ลุกเลยครับโซน3ครับเริ่มจากด้านหลังมาเลยครับเดินอ้อมไปเลยครับไป อ้อมไปเลยครับอ้อมด้านหลังมันจะง่ายกว่า นะครับคนไหนอยากถ่ายรูปกับมาร์คกับฟิวปล่อยเข้าไปครับปล่อยเข้าไปเลยนะครับตามใจเลยใช้คำเดียวกับที่พี่แถวหน้าสุดบอกว่าแล้วแต่แล้วแต่นะฮะแล้วแต่ไปเลยครับไปเลยค่ะไปเลยค่ะอย่าเกลียดเรานะจริงๆก็มีคนเกลียดเราเยอะแล้วนะครับอย่าเกลียดฉันกับพี่บอลนะ
เปล่าเปล่าเปล่า
อะไรนะครับ อะไรนะครับเขานี่ว่าพี่ปะไม่ได้ว่าไม่ว่าเชิญเลยครับไป พี่นำไปเลยครับ ไปเลยครับ นี่คือถุงที่หยิบแล้วหยิบอีก2รอบใช่ไหมครับ คนละถุงกันใช่ไหมไป ฝั่งนี้ก็ได้ ฝั่งนี้ถ่ายไหมครับ ฝั่งนี้ถ่ายบ่อยแล้วนะครับโอเค เมื่อกี้เอาจริงๆนะพี่อ้อม ฉันนึกว่าเป็นชุดแกงส้มจริงๆเมื่อกี้ อ๋อนี่จริงๆเป็นทีมโบเยโบเยใช่ไหมครับปงปังปุ้งใบบุรพาไม่แพ้ รุ่นเดียวกันวัยรุ่นเหมือนกันโอเคครับถ่ายยังคะ เรียบร้อยเนาะขอบคุณมากเสร็จแล้วมาลุมเลยครับลุมมาร์คไปเลยครับเอาให้มาร์คหน้ามืดไปเลยครับ โอเคครับถ่ายไปเลยนะครับ โอเคเอางี้หนุ่มๆสาวๆครับสาวๆทั้งหมดขยับขึ้นไปทั้งหมดเลยครับวันนี้เราจะวางของขวัญให้แกงส้มครับซึ่งทุกคนได้เหยียบไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ขึ้นไปเลยค่ะขึ้นไปเลยค่ะ ขึ้นไปเลยค่ะขึ้นไปเลยครับดันมาขึ้นไปเรื่อยๆเลยครับดันมาขึ้นไปเรื่อยๆเลย ดันขึ้นไปเลยครับ ไปโอเคครับ
ตอนนี้น่าจะขึ้นโซน3แล้วนะฮะโซน1กับโซน2นี่ถ่ายรูปกับมาร์คกับฟิล์มไปก่อนนะครับผม
โอเค
ช่วยกันทำมาหากินเนาะ
ดีนี่ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะเหมือนเรามางานอีเวนต์จริงๆเลยอ่ะมีจุดนี่รับของชำร่วยถ่ายรูปกับศิลปินรับเบรกด้านนอกเห็นไหมมีครบหมดเลยนะครับ
ได้ร่วมทำบุญด้วยวันนี้น้องๆทุกคนพี่ๆนี่แบบว่าได้บุญกันกลับบ้านไปด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
โอเค ย้ำนะครับไม่ต้องรีบจนรูปไม่สวยนะมองกล้องนะมองกล้องเรากล้องนะมองกล้อง เราพูดจนเขาต้องรีบอ่ะเขาต้องรีบ
ใช่ใช่บางคนรีบเกินเดี๋ยวรูปออกมาไม่สวย
รูปไม่สวย นะครับหน้ามันไม่ต้องห่ ครับเรามีแอป32แอปด้วยครับ
มาหน้างานช่วยไม่ได้ปะวะแชมป์
ไม่ได้เนาะ
ไม่ได้
เธอก็มือถืออยู่กับเธอเปล่าพี่วอ โอเคมือถือพี่เมมเต็มแล้ว <laughs> ถ่ายไลฟ์สดเมื่อกี้เมมเต็มเลย
เหรอเหรอ
นะครับตอนนี้แฟนคลับทุกท่านที่ถ่ายรูปส่งขวัญเรียบร้อยแล้วนั่งประจำที่ได้เลยนะครับหรือจะเข้าห้องน้ำก่อนก็ได้แต่ว่าให้เวลาประมาณน่าจะไม่เกิน5 นาทีนะเดี๋ยวเราจะเข้าสู่ช่วงต่อไป คุ้มเนาะมาปีที่5คุ้มนะคุ้มมากเพราะว่าไงรู้ไหมครับเวลามีเยอะไงถ้าเป็นปีอื่นเนี่ย จะค่อนข้างเร่งปีแรกไปกำแพงเพชรปีที่2ไปที่ ไหนใครจำได้บ้างปีที่2ใครได้ไปบ้าง กาญจนบุรี ออกเชียงใหม่นะครับปีที่3ไปที่ เชียงใหม่เหมือนเดิมเนาะปีที่4ก็ที่ ปีที่4อนุสาวรีย์ใช่ไหมตรงอนุสาวรีย์เนาะตรงโรงพยาบาลราชวิถีนะครับแล้วก็ปีนี้เราก็มาจัดที่นี่กับ พี่
เออแชมป์คือคนมาแล้วเนี่ยไม่ต้องไปต่อแถวใหม่นะ <laughs> คือนั่งอยู่กับที่นะบางคนแบบว่ามารอบสอง ไม่เอาไม่เอา
ไม่ได้นะไม่ได้นะ
นั่งที่เลยหรือว่าถ่ายรูปรอบางคนแบบว่าแจมแจมอยากได้สองครั้ง ทำไม่ได้
ไม่ได้เอา ใครถ่ายซ้ำเราให้จุนๆนะให้จุนๆนะ อุ้ยแถวยาวเหมือนแบบขึ้นรับมอบรางวัลเนาะ โทรทัศน์ทองคำอะไรอย่างเงี้ยเนาะไม่ได้นะ คล้ายๆเลยนะครับ หรือว่าเขาต่อแถวซื้อชีสเค้กกันน่ะ นี่คืออะไรครับให้กำลังใจเพื่อน อ๋อมาถ่ายรูปให้น้องนะคะไปยืนรอตรงนู้นก็ได้ค่ะ น้องจะเหงาใช่ไหมนี่ อันนี้คือชื่อของเสื้อคือลอดลาย KS มังกรหรือลอดลายมังกร KS โอเคนะครับ KS เล่นในลอดลายมังกรชื่อว่าอะไรบอกนะชื่ออะไรครับ อ้าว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  อะไรนะครับ โทษนะโทษนะโทษนะขออนุญาตนะคนนี้ใส่เสื้อลอดลายมังกรแล้วเราถามว่า แตงโมเจอแตงโมอีกแล้วถ้าใครชื่อแตงโม จะพูดว่า แกเล่นเป็นใครคนนี้ตอบว่าชาญชัยคนนี้บอกว่าเฮ้ยฉันรู้อโนไทย แล้วพี่ถามว่าพี่รู้ไหมพี่ก็รู้สึกพี่ลังเลมากเลยเมื่อกี้นี้ ชื่ออะไรครับคิดว่าชื่ออะไร ชาญชัยขอบคุณค่ะที่ใส่เสื้อเราคิดไป10 วินะครับเมื่อกี้โอเคขึ้นเลย ตอนนี้มาร์คกับฟิลก็ได้ทำการดูแลแขกนะครับอย่างหนาแน่นนะครับขอบคุณมากครับ <laughs> นี่คิว ขนมจีนยังว่างอยู่นี่เลยหยิบจับแตะสัมผัสได้เลยนะครับอย่าถูนะครับอย่าถูนะ
อย่ายุ่งกับขนมจีนพี่วอนะ
แต่ม้าของพี่แชมป์ยุ่งได้นะครับเป็นคนของประชาชน เตรียมกล้องเลยค่ะ คนไหนถ่ายรูปพี่แชมป์กับพี่วอ ฝากส่งให้ด้วยนะคะ ฝากส่งให้ด้วยนะคะ
แล้วถ่ายอย่าให้เห็นเหนียงนะครับ
ทำไมก็ได้เป็นมุมเสยนะฮะ
ถ้าเกิดใครมีรูปเราแล้วเป็นรูปเหนียงเราจะ report นะครับให้บล็อก IG นะครับแล้วก็ Facebook ของท่านนะครับผม
โอ้ หุยมีตุ๊กตาแพนด้าด้วย น่ารักอ่ะ เราฉีกขาดได้เลยใช่ไหมตอนนี้เราฉีกเลยได้ไหมไม่ได้เราจะไลฟ์ไปเนาะโอเคครับคนไหนไม่มีของขวัญว้ายไม่หยิบมา เราเล่นครับไม่มีใครดู
เราจะบอกว่าใครขึ้นมาถ่ายรูปไม่มีใครไม่ได้กอดของแกงส้มนะ ฟินนะฟินนะ ไม่ได้กอดใช่ไหมสมน้ำหน้า
นี่ พี่วอพี่วอพี่วอพี่เดียพี่เดียฉันอยู่นี่อยู่นี่
จ๋า อยู่ไหนอะ
อยู่ฝั่งนี้ฝั่งคิวอ่ะฝั่งคิวคิวคิวฝั่งนี้ต่อคิวอยู่
ครับครับ
ก็ยังไม่มองทางนี้อยู่ดี
อะไรอยู่ไหนอะ
อยู่นี่โอเค
มันมืดๆวะ
พี่เดียบอกว่าไม่ซื้อของขวัญให้น้องแกงหรอกเพราะว่าเปลือง เน้นมาก่อนอย่างเดียวนะครับอุ้ยภาษาอีสานบอกขี้ถี่มักม่วนนะครับไม่ลงทุนอะไรเลยนะครับแม้แต่ค่ารถก็ยังไม่เสีย ติดรถเพื่อนมาจริงๆติดรถเพื่อนมาดีดี นะครับ อ้าวแล้วทำไมมีกับม้ากับฟิวอ่ะแล้วพี่ฮั่นอ่ะ อ๋อรู้โทษนะครับเป็นอะไรกับฮั่นครับ อ๋อไปขอรูปมาแล้วนะครับรูปอะไรครับ รูปคู่นะครับโอเค นี่ใส่เสื้อ อันนี้หน้าตัวเองหรือหน้าแกงส้มครับอ๋อหน้าแกงส้มโอเคโอเคครับ สวัสดีครับอันนี้ ทำทรงผมให้เป็น step เดียวกับน้องแกงส้มใช่ไหมครับ ใช่ไหมพี่ <laughs> โอเค อ๋อมีไอดอลเป็นคุณแม่แกงส้มใช่ไหมคะหรือคุณแม่แกงส้มมีพี่เป็นไอดอล คุณแม่ครับฉันอยู่ตรงนี้ครับอยู่ตรงแถวนี่เขาทำทรงผมเนี่ยแม่ที่อยู่ด้านนี้อีกแถวแม่ขวาแม่หันหน้าไปทางขวาอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่เนี่ยเขาบอกว่าแม่เป็นไอดอล ตอนนี้เริ่มทำจากสีก่อนไอ้ตัดเดี๋ยวค่อยตัดงบไม่พอ นะครับขอบคุณมากครับโอเคครับ นี่อันนี้ก็เอายำดอกแครมาส่งให้น้องส้มนะครับโอเคครับอุ้ยอ้าวในมือถือมีรูปคู่น้องส้มแล้วนี่งั้นก็ไม่ต้องถ่ายแล้วครับมันเยอะมันเปลืองเมมนะครับ โอเคครับสวัสดีครับคนสวยชื่อน้องอะไรครับ มิก้าใช่ไหมครับมิก้ามากับใครครับคุณแม่เหรอครับผมดูจากทรงไม่น่าจะใช่แม่นะน่าจะเป็นพี่นะแต่มิก้าทำไมชอบพี่แกงส้มคะหรือว่าตามเข้ามาเฉย ชอบสักหน่อยชอบ ชอบไหมตัวจริงชอบไหม อ๋อ มิก้าบอกว่าไม่ชอบพี่แกงส้มเท่าพี่หนมจีน เห็นไหมก็คือชอบน้องชอบพี่แหละแต่ชอบน้องมากกว่าได้หนมจีนให้เยอะครับ อยู่ด้านนู้นละ อ่ะมาด้านนี้บ้างครับสวัสดีครับ อันนี้เตรียมอะไรมาให้ครับ เป็นหนังสือเรียนที่แกงส้มลืมไว้ที่มหาลัยนะฮะ โอ้นะครับเป็นแฟนคลับแกงส้มมานานแค่ไหนแล้วครับ ประกวดเลยตอนที่แกงส้ม ประกวดนายแบบใช่ไหมครับ โอเคชอบเพลงไหนตอนที่แกงส้มประกวดจำได้ไหมในเพลงที่เขาร้องในเวทีมีชอบเพลงไหนครับ อ่ะ อ๋อ แตกต่างจากคนอื่นแล้วก็มีศักยภาพด้วยนะครับพี่ชื่อพี่ เอียบครับเชิญครับโอเคคนสวยนี่เตรียมแอปไว้เลย เดี๋ยวระวังนะกดรัวรัวเมมหมดเลยนะครับ สวัสดีอ้าว
โอ้ตอนนี้เข้าโซน3แล้วนะฮะใกล้จะหมดแล้วใครยังไม่ได้ต่อแถวรีบๆเลยนะครับ
โซน3นี่ไม่ใช่แถวนะครับอายุนะครับ โซนเลข3นะฮะเลข3ยังดีพี่เลข3โอเคอยู่ โอเคถ้าเลข5เป็น25เนาะ25นะครับ อุ้ย50นี่ครับน้ำหนักรอบเอวหรือว่าอายุครับ น้ำหนักแล้วกันน้ำหนักกันอายุนี่น้องอะไรครับ น้องแบบตาสวยมากเหมือนตุ๊กตาเลยชอบอะไรในตัวแกงส้มครับ ชอบรองเท้า อ๋อ นะครับชอบหมดเลย
แจกเลยนะครับ
ลง IG ลง Facebook พูดคำว่า 25 HBDKS 2017 นะครับ
เดี๋ยวเราก็ไปแอบดูรูปเพื่อนๆได้นะครับผม
ครับ แล้วเราก็จะไป cap นะครับถ้าไหนไม่ชัดเราจะ inbox ไปแล้วบอกว่าส่งมาให้เราหน่อยนะครับ
โอเค ใช่ไหม
ครับ พี่วันนี่เดินไปทั้งวันเลยครับ เดินร่อนเลยนะฮะโอเคครับ
มีใครยังไม่ได้ต่อแถวไหมครับ สุดท้ายนี่คนไหนพี่แชมป์
ชั้นคนสุดท้าย
อ๋อแชมป์คนสุดท้ายพี่วอต่อเลยใช่ไหม
ได้ครับได้ โอเค แล้วก็เดี๋ยวทีมเบื้องหลังทั้งหมดนะครับเซตสุดท้ายขอทีมเบื้องหลังถ่ายกับน้องแกงเนาะจะได้ทีเดียวเลย
อ๋อ ได้ครับผม
นะครับไม่งั้นถ่ายทีหลังไฟมืดไม่สวยแล้วไม่มีอะไรสวยแล้ว
เออจำได้คราวที่แล้วไปมืดเลยปิดแล้วโค้ชทีมงานสรุปไม่ได้รูปครับ
ที่สำคัญแกงกลับไปแล้วด้วย เหลือแต่พ่อกับแม่นะฮะ
เหลือแต่นี้ คีย์บอร์ด
Standee นะครับ
standee นะครับ
standee ด้านหน้าอย่าไปหยิบกลับบ้านนะครับ
เอาไปใช้ปีหน้า
ไป นี่ชื่นชมกันใหญ่เลยดูรูปใหญ่เลย อัพยังคะ นี่อัพนะครับอัพไปเลยอัพไปเลยนั่งนี้เลยไหมอยากให้นั่งตรงนี้หรือนั่งในใจเดียว โอ้
แชมป์แล้วประเด็นกล้องใหญ่ตอนนี้คือถ้าถ่ายปุ๊บก็จะติดพี่วอด้วยทุกรูปเลย
จ๋า
พี่วอฟินมากตอนนี้
กับการเป็นเจ้าหน้าที่ยกของขวัญนะครับเนี่ย โอเค เชิญค่ะทีมงานค่ะ โอเค นะครับ ไป เรื่อยๆครับไปเรื่อยๆครับ ลงรูปไปเรื่อยๆลงรูปวนไปถ่ายมาสองรูปแล้ววนไปสองรูปเลยครับลงไปเรื่อยๆครับ แล้วก็ใครที่ไลฟ์สดเนาะก็อย่าลืมแฮชแท็กเพิ่มเข้าไปให้หน่อยนะครับเพราะว่า
ครับผม
เพื่อนๆเผื่อบางคนเขาอยากจะเข้าไปดู ตัวกิจกรรมของเราในวันนี้นะครับก็จะได้ไปดูได้คลิกด้วยก็ได้ครับทุกอย่างถือว่าเป็นความทรงจำของวันนี้เนาะทุกคนที่ไม่ได้มาหรือคนที่มาก็ได้กลับไปย้อนดูได้ครับ โอ้ยตากล้องมีตากล้องเยอะมากครับ เลนส์ตากล้องนี่ หนักกว่ากล้องอีกครับตอนนี้เลนส์ยาวทุกคนเลย เอาแป้งมาทาหน้ากันด้วยค่ะ ทาคอด้วยนะเดี๋ยวหน้าลอยนะทาคอด้วยนะโอเค โอเคทีมงานมาเดี่ยวด้วยนะครับเพราะว่า ทีมงานถ่ายไม่ทันทีครับเชิญเลยครับ
ทีมงานมาเลยมา
จริงๆทีมงานก็คือแฟนคลับนี่แหละนะครับ
ทีมงานมาเลยมาเลยทีมงานได้ก๋วยเตี๋ยวด้วยเหรอ
ไปขึ้นไปเลยครับ นี่เลยครับผมนะครับ ลงรูปอยู่ใช่ไหมครับ
หลายๆคนมา
โอเค
set up ตั้งแต่เมื่อวานนะพี่แชมป์ น้องๆที่ทำให้งานวันนี้แบบว่าสุดยอดจริง
ครับ โอเคปรบมือดังๆให้กับทีมเบื้องหลังของเราด้วยครับ ถ้าไม่มีทีมเบื้องหลัง
ก็จะไม่มีเบื้องหน้า
แกงส้ม ไม่ใช่ถ้าไม่มีทีมเบื้องหลังแกเอามาแล้ว กรี๊ดไปกรี๊ดไปกรี๊ดไป จุ๊บจุ๊บจุ๊บเองหน่อยจุ๊บเองหน่อยจุ๊บเองหน่อย
พอค่ะพอค่ะพอไม่ถึงขนาดนั้นค่ะ
โอเค โอเค
พี่แชมป์ปิดท้ายเปล่า
ได้ครับได้ครับเอาที่สบายใจครับ ถ่ายเลยถ่ายเลย
ทำเองให้เองแล้วก็บอกคิวเอง ทุกอย่างหมดนะครับผม เอาเปล่าแซมเอาเปล่าอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวแกงนี้ไปโอ้โห มาถ่ายรูปไหมถ่ายเดียวก่อนใช่ปะ โอเคคร
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากคัรับ
บเอาละฮะ
เอาเหลือ
ใคร
ตากล้อง
มาเลยพี่บีมา
พี่ ตากล้องพอได้ถ่าย ไม่ถ่ายคนอื่นแล้วจ้า โอเคเสียงกรี๊ดมา